ตอนที่ 3871 หอมมาก เมื่อเห็นเหลิงหวาทุกคนยิ้มและพูดว่า พวกข้ารู้ว่านายหญิงของท่านเพิ่งคลอดลูกจึงส่งของขวัญมาอวยพรเป็นการเฉพาะ หวังว่าคุณชายจะรับไว้เมื่อได้ยินเช่นนี้ เหลิงหวาจึงยิ้มอย่างอ่อนโยนและกล่าวว่า พวกท่านทุกคนช่างมีน้ำใจแต่นายหญิงของข้าสั่งไว้ไม่ให้รับของขวัญใดๆ แต่ข้าจะบอกถึงความมีน้ำใจของทุกท่านให้นายหญิงทราบ นี่เป็นเพียงของบำรุงร่างกายไม่ใช่ของขวัญราคาแพงอะไร ในเมื่อนำมาแล้วพวกข้าก็ไม่มีเจตนาที่จะนำพวกมันกลับคืน คุณชายโปรดรับไว้เถอะ ชายวัยกลางคนผู้หนึ่งพูดขึ้นเช่นนี้ แต่เขาไม่ได้ส่งของให้กับเหลิงหวาโดยตรง แต่นำสิ่งของเหล่านั้นไปวางไว้หน้าประตูก่อนโค้งคำนับ หันหลังแล้วจากไปทันทีราวกับเกรงว่าถ้าเขาเดินช้าเกินไป เหลิงหวาจะขอให้เขานำสิ่งของเหล่านี้กลับไป เมื่อคนอื่นๆเห็นดังนั้นจึงพูดไปพลางวางข้าวของไปพลาง สุดท้ายแล้วต่างก็รีบร้อนจากไป เหลิงหวารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ครั้นพอมองไปที่ของขวัญที่กองสูงเหมือนภูเขา เขาก็อดไม่ได้ที่จะส่ายหัวและหัวเราะออกมา ช่างเถอะช่างเถอะ ในเมื่อนำของมาแล้วเช่นนั้นก็นำเข้าไปข้างในก็แล้วกัน หลังจากทุกคนกลับไปแล้วเขาก็สะบัดแขนเสื้อ เก็บสิ่งของทั้งหมดเข้าไปในห้วงมิติ จากนั้นจึงปิดประตูและเดินเข้าไปข้างในเหลิงหวา ใครอยู่ข้างนอกหรือหลัวอีถามพร้อมกับโยนผลไม้สีแดงในมือ และเมื่อเขามาถึงตรงหน้าเหลิงหวาก็ส่งผลไม้ให้อีกฝ่าย ข้าไม่กิน เจ้ากินเถอะ เหลิงหวาพูดด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนพลางว่า เหล่าผู้นำตระกูลจำนวนหนึ่งในเมืองส่งของขวัญมา แสดงความยินดีกับนายหญิงที่คลอดนายน้อย มีของขวัญมากมายเท่ากับภูเขาขนาดย่อม ข้ากำลังจะแกะออกดูเสียหน่อยว่าคืออะไร เอ๋ เอาอย่างนี้แล้วกัน ข้าจะไปกับเจ้าด้วย ดูว่านำอะไรมาให้บ้าง หลัวอีกัดผลไม้คำหนึ่งแล้วส่งสัญญาณบอกให้เขาเดินเข้าไปในเรือนหน้า ทั้งสองคนมาถึงที่โถงหน้า เปิดของขวัญและตรวจสอบดู เมื่อเห็นว่าส่วนใหญ่เป็นสมุนไพรบำรุงร่างกาย พวกเขาก็จัดระเบียบของเดินไปที่เรือนหลัง กลิ่นสุราหอมมาก ทันทีที่หลัวอีเข้าไปในลานได้กลิ่นหอมของสุรา เขาตั้งใจสูดกลิ่นแล้วรีบถาม มีกลิ่นไก่วิญญาณอยู่ในสุราด้วย เป็นของอร่อยอะไรกัน มันคือน้ำแกงไก่สุราสำหรับนายหญิง ชินซินนำอาหารออกมาและถามด้วยรอยยิ้ม พวกเจ้ามาได้อย่างไร น้ำแกงไก่สุรายังมีอีกหรือไม่ ข้าอยากชิมสักครึ่งชาม หลัวอีแย้มยิ้มท่าทางดูตะกละอยู่บ้าง มีเจ้าอยากกินก็ไปกินที่ห้องครัวเถอะ ชินซินหัวเราะเสียงเบา น้ำแกงไก่สุรานี้หอมหาได้เปรียบ ทำขึ้นเพื่อสตรีที่อยู่เดือนโดยเฉพาะ ข้าตุ๋นน้ำแกงปลาเอาไว้ด้วย เจ้าอยากกินสักชามเหมือนกันหรือไม่ น้ำแกงปลาหรือ นั่นก็บำรุงร่างกายได้หรือ หลัวอีถามด้วยความสงสัย ฉินซินเม้มปากยิ้ม ตำราแพทย์ว่าไว้ สตรีน้ำนมไม่พอ กินน้ำแกงปลาแล้วช่วยเพิ่มน้ำนมได้ แคกๆ หลัวอีสำลักน้ำลายใบหน้าแดงก่ำที่เขารีบโบกมือ ไม่แล้วไม่แล้ว ข้าไม่อยากกินแล้ว น้ำแกงไก่สุราก็ไม่กินแล้วเช่นกัน เหลิงหวาที่ยืนอยู่ไกลๆ ฟังคำพูดของพวกเขาก่อนยิ้มกว้าง เขาจ้องไปที่ฉินซินและพูดว่า มีคนในเมืองเพิ่งส่งของบำรุงร่างกายมาให้จำนวนหนึ่ง ข้ากำลังคิดว่าจะนำมาให้เจ้าเก็บไว้ เลือกของที่มีประโยชน์บางอย่างให้นายหญิงกิน โอ้ มีอะไรบ้างหรือ ตอนนี้นายหญิงกินของที่มีคุณค่าทางโภชนาการและบำรุงร่างกายทั้งนั้น มีสมุนไพรบางอย่างที่นางกินไม่ได้ด้วย ฉินซินกล่าวและถือจานไว้ในมือ และขณะตามพวกเขาไปที่โต๊ะหินในลาน พวกเจ้าสองคนคุยกันไปเถอะ ข้าจะไปหานายน้อย หลัวอีกล่าวและเตรียมที่จะเดินไปที่เรือนหลัก หลังจากเดินไปได้สองก้าวเขาก็หันกลับมาแล้วถามว่า เจ้าตำหนักก็อยู่ด้วยใช่หรือไม่ ตอนที่ 3872 ฉลอง เมื่อครู่อยู่ แต่นายหญิงให้เขาไปพักผ่อนแล้ว ตอนนี้อยู่ในห้องข้างหลัง ฉินซินกล่าวฟังคำนี้แล้ว หลัวอีถามอีกว่า นายน้อยทั้งสองเราน่าจะหลับอยู่กับนายหญิง จากนั้นหลัวอีถามอีกครา ตอนนี้เข้าไปจะรบกวนนายหญิงพักผ่อนหรือไม่ ฉินซินยิ้ม หากอยากพบนายหญิงรออีกสัก2-3 วันจะดีที่สุด ตอนนี้นายหญิงต้องพักผ่อนให้มากเพื่อปรับสมดุลร่างกาย เช่นนั้นก็ได้ หลัวอีกล่าวจากนั้นจึงเดินอ้อมกลับมาแล้วก็นั่งลงข้างโต๊ะ ฉินซินก็เก็บข้าวของบนโต๊ะขึ้นมาพูดว่า เช่นนั้นข้าจะไปที่ห้องครัวก่อน พวกพี่สาวข้าคอยปฏิบัตินายหญิงอยู่ในห้องใช่หรือไม่ เลิงวาถาม อืม พวกนางล้วนช่วยดูแลนายน้อยอยู่ในห้อง ฉินซินยิ้ม สุดท้ายจึงเดินออกไป เมื่ออยู่ว่างไม่มีอะไรทำหลัวอีก็นึกอะไรขึ้นมาได้ มองทางเหลิงหวาแล้วก็ยิ้มกว้าง เหลิงหวาช่วงนี้ไม่มีธุระอะไร มิสู้คืนนี้พวกเราฉลองกันเป็นอย่างไร นายหญิงคลอดนายน้อยถือเป็นเรื่องดีนัก จะดื่มสุราเพียงสองสามจอกเช่นเมื่อคืนไม่ได้หรอกกระมัง เหลิงหวาฟังแล้วพยักหน้า อืม ได้ อีกเดี๋ยวข้าจะไปบอกกล่าวนายหญิงหรือเจ้าตำหนักหน่อย พวกเราอยู่ที่นี่มีสหายไม่มากนัก จะได้เชิญพวกเขามาสนุกด้วยกัน เจ้าหมายถึงต้วนอินเหอกับพวกจิ้นอีเฟิงหรือ หลัวอีถาม อืม นอกจากพวกเขาไม่มีสหายคนอื่นกระมัง ฟังแล้วหลัวอีพลันลูบคางครุ่นคิดก่อนกล่าว ก็ได้ เช่นนั้นข้าจะไปเตรียมการก่อน ในเมื่อจะเชิญพวกเขาก็ต้องบอกล่วงหน้า ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ ส่วนเจ้าไปบอกกล่าวนายหญิงกับเจ้าตำหนักเถอะ พวกเขาน่าจะเห็นชอบ ได้ เหลิงหวาตอบมองเขาจากไปก็เดินไปทางเรือนหลัก สุดท้ายเคาะประตูเสียงเบา นายหญิง เฟิงจิวที่กำลังมองเด็กสองคนนอนหลับได้ยินเสียงเหลิงหวาจากข้างนอก จึงส่งสัญญาณให้เหลิงซวงที่อยู่ข้างเตียง ให้เขาเข้ามา หลังจากที่เหลิงซวงออกไปแล้ว ไปชิงเฉิงก็เดินไปข้างหน้า และลดม่านเตียงลง อย่างไรนายหญิงของนางก็สวมเพียงเสื้อผ้าตัวใน อีกทั้งปล่อยผมสีดำยาวสยาย ย่อมไม่อาจให้พวกเขาเห็นนางได้ เหลิงซวงเปิดประตูแล้วมองน้องชายตน จากนั้นจึงพูดเสียงเบาว่า นายน้อยกำลังหลับอยู่ เจ้าเสียงเบาหน่อย อย่าปลุกพวกเขาตื่น ได้ เหลิงหวาตอบรับแล้วจึงตามเข้ามา ครั้นถึงข้างในแล้ว เหลิงหวาก็ไม่ได้เงยหน้าเพียงหลุบตาลงเล็กน้อยและคารวะครั้งหนึ่ง นายหญิงคนจากตระกูลมากมายในเมืองนำของขวัญบำรุงร่างกายมาให้ เพื่อแสดงความยินดีที่นายหญิงคลอดบุตร เดิมทีข้าไม่คิดรับของขวัญพวกเขา แต่พวกเขาแต่ละคนวางของขวัญแล้วก็จากไป ข้าจึงเก็บมาให้ฉินซิน ให้นางเลือกให้นายหญิงกินบำรุงร่างกาย เฟิงจิวฟังแล้วก็ตอบ อืม เก็บไว้เถอะไม่เป็นไร เหลิงหวาพูดอีกว่ายังมีอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องอะไรหรือ เฟิงจิวถามอย่างเกียจคร้าน คืนนี้พวกข้าคิดจัดงานเลี้ยงฉลองที่ท่านคลอดนายน้อย จึงอยากเชิญต้นอินเหอกับจิ้นอีเฟิงมา เรื่องพวกนี้พวกเจ้าจัดการเองได้ไม่จำเป็นต้องถามข้าไปเถอะ ฉลองกันเสียหน่อยจะได้คึกคัก เฟิงจิวยิ้ม ให้พวกเขาไปจัดการตามสะดวกขอรับ เช่นนั้นข้าขอตัวก่อน นายหญิงพักผ่อนให้สบาย เขาพูดแล้วถอยออกไป ตั้งแต่ต้นจนจบไม่ได้เงยหน้ามองเตียงแม้สักครา